สบายดีพี่น้องบ่สุขสุขคนบ่สังสบอนจ้ะมากินอัน วันนี้ส่องสาวลาวพาแซ่บสิพาพี่น้องมาแซ่บว่าจ้ะเนาะกินไอ้ยำ วุ้นเส้นรวมมิตรทะเลนะจ้ะเนาะ มากินกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ะบ่ไรยายห่างจ้า ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณที่แวะขับมาเบิ่งคลิปสาวลาวพาแซ่บนะคะมาตั้งกล่องกินเลยนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะพี่น้องจ๋ากินน้ำ สาวเรานะคะมามาค่ะ มายั่วๆกันค่ะ มากินนะจ๊ะพี่น้องเด้อแซ่บๆจ้ะ หิวแห้งหลาย หิวแห้งๆจ้ะหิวแห้งๆ สั่งเกาเหลามาพอกอันสิบอกให้ฟังเหมือนพี่น้องจ๋าก่อนกินนะจ๊ะเนาะ ใช่ว่าเฮ็ดเด็กให้อันเจ้าขาวจับมันนี่ ขาบมาก สองตัวนะจ๊ะเนาะขาบสองตัวมาถาว่าเด็ก ออกเป๊ะในงวดหนาพี่ว่าสิเฮ็ดลงคลิปเลยจ้ะ เอ่อ ขาบเสด็จขาบออกมาสองใบเลยจ้ะ แปดแปดหกหกแปดแปดหกจ้ะ มันนี่พี่ว่าก็เลยเออลองเบิ้งจักเทื่อหนึ่ง ขาบมาเทื่อที่สองหาสี่จ้ะพี่น้องจ๋า สอง สองคู่นี่แหละจ้ะ อันบอกก็เพิ่นนี่เด้สัญญากันแล้วท่านท่านเพิ่นให้คันออกเนาะพี่น้องคันถือ สิซื้ออันหัวอาหารให้เพิ่นสิบกิโล นอนเผาอยู่ไปใส่อยู่จะไปใส่ผู้สาวน่ะ เมื่อกี้นอนเฝ้าอยู่ เมื่อกี้นอนเฝ้าอยู่ นี่ลูกนี้แหละ นอนเฝ้าดมขายหั่นน่ะ ไม่ว่าเดี๋ยวคันเด็กออกไปซื้อให้ดอก หัวอาหารกระสอบหนึ่ง ไม่ได้ แมว แบบเดี๋ยวพี่น้องจ้ะ อืมไป ไป ปลาหมึกไม่กุ้ง นี่หมู ก็หมูเสร็จ นี่หน้าบ้านไม่ต่อจากพี่น้องจ๋า เสียงรถก็สิดังแน่ อร่อยจ้ะ แซ่บมาก แซ่บแซ่บ หมูใส่ได้หลาย พี่น้องจ๋าพี่ว่าสินับกุ้งเบิ่งเด้อ หนึ่งตัว สองตัวสามตัวสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกตัว สิบหกตัว กุ้งสิบหกตัวพี่น้องจ๋า ใส่กุ้งสิบหกตัวโพดพ่อผมม่วงบักแตง ใส่คักให้แน่ หาง สิบหกตัว ทั้งปลาหมึกบอกไหม ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึก ทั้งหมู ห้าสิบบาทพี่น้องจ๋าไม่ต้องเฮ็ดดอก ซื้อเพื่อนกิน ให้ได้ปะเนี่ย กล่องนี้มันอยากมืดเลยพี่น้องเลยอยากขาวๆนะว่าหน้าจอแตก ไปสับห่างมันไม่เงินถืออยู่ จ้า อิ่มแล้วพี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอจบแบบเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ของสาวลาวพาแซ่บนะคะ พี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปสาวลาวพาแซ่บแล้วก็ กระถาพี่ว่าถาสาวลาวพาแซ่บเลยจะเด้อแล้ว เข้าไปเด้อไปติดตามให้หมดเลยจ้าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้า บ๊ายบายจ้าจุ๊บๆนะคะ